สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ตาเกิดพารวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ตาเกิดพารวยก็พาพี่น้องมา ส่องเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับประจำเดือนธันวาคม 2565 นะครับซึ่งเป็น เดือนสุดท้ายท้ายสุดนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับเป็น เดือนแห่งการลงทุนสูงนะครับเพราะว่าลอตเตอรี่ออกทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับ วันที่1มีวันที่1วันที่16และก็วันที่30นะครับซึ่งปฏิทินคำชะโนดนะครับ ก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ ก่อนที่จะมา ตามดูเลขสวยๆในปฏิทินงวดสุดท้ายประจำเดือนธันวาคมเราก็ไป ดู คลิปย้อนหลังนะครับเดือนย้อนหลังเดือนธันวาคมเดือนพฤศจิกายนนะครับย้อนหลังนะครับ ซึ่งเดือนพฤศจิกายน 2565 นะครับเลข ที่ออก รางวัลที่1นะครับก็คือ 913106 เลขล่าง 07 นะครับ ในส่วนวันที่16ก็คือ 121789 ล่าง 64 นะครับซึ่ง ปฏิทินคำชะโนดก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ เลข 06 นะครับ6006 นะครับเข้า ทั้งต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะครับ64กลางเดือนนะครับเข้าตรงๆในส่วน6006นะครับ เป็นเลขซ้ำนะครับเลข106นะครับ ก็ถือว่าเข้าทั้ง ต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะครับ มาดูกันนะครับเดือนธันวาคม 2565 นะครับเลขปฏิทินคำชะโนดนะครับ เลขใต้ท้องพญานาคก็มี9 3 0 9 5 3 4 9 7 3 5 0 7 แล้วก็549นะครับ ส่วนหลังพญานาคก็ 05 82 07 72 แล้วก็ 02 ท้ายพญานาคนะครับก็มี 86 89 69 80 83 60 63 นะครับ ตามนี้นะครับในส่วนของ เลขกำลังวันก็57 58 78 56 76 59 79นะครับ ในส่วนของวันที่1นะครับ วันที่16นะครับผมจะสรุปรวมๆไปเลยนะครับวันที่16ก็มี61 65 51 62 21 60 01ครับ วันที่30 61 67 12 63 14 69 แล้วก็15นะครับ มาดูสิครับมาดูกันครับว่าเลขปฏิทินคำชะโนด ท้ายสุดสุดท้ายนะครับจะ ออก ให้พี่น้อง ได้ เข้าอาจจะเข้าได้สักกี่ตัวนะครับกี่รอบนะครับเราก็มา ดูกันนะครับในส่วน ตัวผมเองนะครับ วันที่16พฤศจิกายน2565นะครับงวด ก็เป็นออกปีพ.ศ.ไปแล้วนะครับ2564นะครับก็คือล่างออกล่างเป็นออกปีพ.ศ.ไปแล้วนะครับ ล่าง64นะครับ ก็ยังเหลือ ปีคศนะครับคริสตศักราชนะครับ2022นะครับ เป็นปีคศนะครับที่เป็นเลขเด่นนะครับใต้ท้องพญานาคก็มีนะครับ02นะฮะในส่วนตัวผมนะครับ ชอบก็คือชอบ2002นะครับ เลข ตัวนี้นะเลขตัวนี้2002นะครับเลขหลังพญานาคนะครับ02นะครับแล้วก็ มันตรงกับฟุตบอลโลกด้วยนะครับฟุตบอลโลก กาตาร์2022นะครับซึ่ง บางคลิปใน TikTok ผมก็ลงไปแล้วนะครับ นะฮะ ก็ต้องตามกันต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับตลอดปี ผ่านปีเสือนะครับ2565ปีเสือปีหน้าก็เป็นปีกระต่ายนะครับ ผ่านปีนี้ไปแบบทุลักทุเลกันทีเดียวนะครับพี่น้องท่านผู้ชม นะครับ สำหรับปีหน้านะครับปีหน้าก็จะพยายาม หาปฏิทินมาให้กับพี่น้องได้ยนโฉมตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีนะครับ สำหรับปฏิทินคำชะโนดนะครับ ปีหน้าก็ จะทำคลิปนะครับ ให้กับพี่น้องได้ชมกันเช่นเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่กดติดตามช่องตาเกิดพารวยนะครับ ขอให้พี่น้อง มีความสุขตลอด ปี 2565 และก็โชคดีทุกท่านนะครับ ตลอดปี 2566 ปีหน้านะครับก็ขอให้พี่น้องโชคดี มีเงินใช้เหลือเก็บเหลือใช้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ